สวัสดีครับเด็กๆพี่ทองดีมาละฮะคลิปนี้นะพี่ทองดี จะมาทำการสารภาพความในใจเกี่ยวกับสกุชชี่เนี่ย เดี๋ยววันนี้จะมาบอกนะครับว่าสกุชชี่ชิ้นไหนที่พี่ทองดีรู้สึกชอบที่สุด อันนี้ พีช ที่ได้มาจาก แบงกู๊ด ดอท คอม ครั้งล่าสุด อันนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับแต่นุ่มสโลดีจังอ่ะหล่นหล่นหล่น ยิ่งเก็บไว้ในห้องแอร์นะโอ้โหยิ่งนุ่มฮะ นี่ไงเป็นไง งอพีชนะแต่ก็ยังไม่ใช่ชิ้นที่ชอบที่สุด บันแพนด้าตัวแม่ นี่ นี่ก็สโลแต่ก็ยังไม่ใช่ชิ้นที่ชอบที่สุดแมวน้ำนี่ก็ชอบนะเนี่ยแมวน้ำเนี่ยจากน้องชมพู่เนี่ย มิน่าเขาถึงเอาไปแช่ตู้เย็นกันเนาะโอ้ถ้าอยู่ในห้องที่เย็นๆเนี่ยนุ่มมากเลยอ่ะ หอมด้วย แต่ว่าผมก็ยังไม่ใช่ชิ้นที่ทองดีชอบที่สุดนะครับ มายังไม่ใช่ นี่ Marshmallow Rabbit จากคิบรุ โอ้ หอมหอมชิ้นนี้ หอมเหมือนกลิ่นมะลิเลย Marshmallow Rabbit จากคิบรุ ชอบนะแต่ยังไม่ใช่ที่สุดนะ คาปิบาราซาน ใช่ไหม ไม่ใช่ และคาปินี่จากบันได ใช่ไหม ก็ยังไม่ใช่อ่ะ ไอศครีมจากสกุชชี่แฟคทอรี่ ใช่ไหม เหมือนจะอร่อยนะแต่ก็ยังไม่ใช่อ่ะ แมบแมบเฮ้ยจมูก โอ้ยหนาวจังเลยหนาวจังเลยโอ้ทองดีเปิดแอร์หนาวนะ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 หนาว ตุ๊กตาไล่ฝน ที่น้องชมพู่ส่งมาให้นะครับ อันเนี้ย พูดตรงๆชอบมากเลยชอบมาก เพราะว่ามันนุ่มมาก นุ่มมาก บัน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  เอาเอาเอาพากันหัวสายหัวคลอน ชอบมากนะ แต่ก็ยังไม่ที่สุดอะ แล้ว English Bread จากคิบุเนี่ย เป็นไง ก็ชอบนะพี่ทองดีชอบสกุชชี่อะไรที่มันเป็นขนมปังขนมปังแบบเนี้ย แต่ยังไม่ที่สุดครับ แล้ว English Bread ที่ซื้อมาเองจากไอบลูมล่ะ ชอบสีชอบกลิ่น แต่ยังอ่ะยังยัง Super Jumbo Pancake จากภูนิมารุ ใส่กลับหัวด้วย <laughs> หอมอันนี้เป็นสกุชชี่ที่บีบมันที่สุดนะ เพราะว่ามันเต็มไม้เต็มมือเด็กๆ อืม เต็มไม้เต็มมืออืม บีบมันที่สุด แต่ยังไม่ชอบที่สุดคิตตี้ จาก Hello Kitty ที่น้องชมพู่ส่งมา อันนี้ก็ชอบนะ สวยสวย เกือบแล้วล่ะเกือบแล้วล่ะเกือบแล้วล่ะแต่ยัง และแล้วก็มาถึงสกุชชี่ที่พี่ทองดี ชอบที่สุดจากทั้งหมดสกุชชี่ที่มีเลยนะ นั่นก็คือ พอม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  ประเดี๋ยวนี่ French bread นี่ อันเล็กนิดเดียวเนี่ย อันนี้นะครับได้มาจากการซื้ออ่ากล่องสุ่มจากร้าน Total Bear Shop น่ารัก ใครจะไปเชื่อว่าสกุชชี่ ที่พี่ทองดีโปรดปรานมากที่สุด เล็กแค่นี้ <laughs> มันเล็กอะชอบอะ น่ารักอะ แมป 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 แต่กลิ่นหอมมากเลย บีบมันบีบให้แบนเลยเอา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 บีบแบนอย่างนี้เลย <laughs> French bread นี่นะครับเป็นสกุชชี่ที่พี่ทองดีชอบมากที่สุดเลย เพราะว่ามันเล็กอะชอบน่ารัก ฉันรักเธอนะ French bread <laughs> และเด็กๆล่ะครับ มีสกุชชี่ชิ้นไหน ที่ชอบที่สุดเด็กๆหลายคนเนี่ยสะสมสกุชชี่นะครับพี่ทองดีเชื่อว่าจะต้องมีสกุชชี่สักหนึ่งชิ้นแหละที่เด็กๆชอบที่สุดเลยรักแล้วก็หวงที่สุดมีไหมหรือของสะสมอื่นๆนะครับเด็กๆบางคนอาจจะไม่ได้สะสมสกุชชี่แต่สะสมของเล่นอื่นๆหรือเป็นของมีค่าทางจิตใจสแตมป์ธนบัตรโอ้ อะไรก็ได้นะครับที่เด็กๆสะสม เก็บรักษาไว้ให้ดีๆนะครับเพราะว่าวันหนึ่งมันจะมีค่าทางจิตใจกับเรามากๆเลย เอาละเปิดเทอมกันมาสักพักหนึ่งละเด็กๆคงจะการบ้านเยอะเรียนหนักกันขึ้นนะครับ กลับจากโรงเรียนมาแล้วนะครับก่อนที่จะดูพี่ทองดีเนี่ย ทำธุระส่วนตัวนะครับทำหน้าที่ของตัวเองให้เสร็จก่อนนะนะรู้ไหมทำการบ้านอาบน้ำทานข้าวให้เสร็จเรียบร้อยก่อนค่อยเข้ามาดูพี่ทองดีนะครับและจะลงคลิปสนุกๆให้เด็กๆดูบ่อยๆนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย